จะมาซื้อหัว Apple Pencil ค่ะ
ซื้อหัว Apple Pencil โอเคเดี๋ยวลูกค้ารอตรงนี้ก่อนนะ
ค่ะ
เดี๋ยวมออันนี้รอรางของอยู่ Apple Pencil ที่เดี๋ยวมอจะไปหยิบให้ ลูกค้ารอนี้นะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
Vet ikke helt hvordan sånn.
มาช่วย
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชำระด้วย Apple Pay นะคะ
ได้เลย นานๆทีจะเจอลูกค้าชาว Apple Pay ดีใจจัง
<laughs>
เอาถุงไหม
เอาค่ะ
ได้เลย790 บาทนะ
ค่ะ ขอเป็นถุงใหญ่ได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ
ถุงใหญ่แบบขนาดนี้หรือว่าใหญ่เลย
ใหญ่เลยค่ะ
อ่าโอเค
ขอบคุณค่ะ
ถ้าถุงใหญ่เลยเดี๋ยวเราไปดูก่อนนะว่ามันมีไหม
ค่ะ
Med ledning? Å nei, kom. Ja, mye for Vet ikke jeg skal spørre nå.
อ่ะมาเลยวางเลย โอเคหักตังค์แล้วนะ
ค่ะ
เดี๋ยวรบกวนขอข้อมูลหน่อยจ้ะ
Alo?
เสร็จแล้วค่ะ
Bak deg så har du nyheter.
เดี๋ยวเราแป๊บนึงเดี๋ยวเราหยุดถุงกับใบเสร็จให้นะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
Only 2,900 baht, right?
นี่คือรายการที่เราจ่ายด้วย Apple Pay นะคะเมื่อกี้
พอดีถุงใหญ่มันหมดเดี๋ยวเรา run ให้ runner run มาให้เราแป๊บนึงนะ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะ ถ้าไม่ชอบไงวันนี้23คืนได้นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราแป๊บนึงเราตรงนี้ก็ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มาแล้วค่ะ
อืม ขอบคุณค่ะ
จ้า ถือดีๆ ขอบคุณนะ อันนี้ใส่ถุงนี้ดีกว่าพี่ว่านะอ่ะ
ใช่ค่ะ
ค่อยๆเก็บ เดี๋ยวร่วง
ชึบ
อันนี้ห้อยแบบนี้เลยใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ค่ะ ห้อยแบบนี้เลย <laughs> ขอบคุณค่ะ
ค่ะ